วันนี้ครับ พบกับช่องลำยองน้ำซิ่ง ไหนเหยียบหน่อย แป๊ดแป๊ดหน่อยสิ แป๊ดแป๊ดเจ๊มือเออ เออ บ่แรง
เลื่อนเลื่อนชัดไอ้ปังเลื่อน
ดูครับ ดำเลย นี่ครับรถเฮีย ถอยแล้วถอยเลยเฮียถอยเลย
เดี๋ยวตะบกทางเราเนี่ยเออ คืนหน่อยเฮียคืนหน่อยเอ้ยยาวเลย
ยาวเลยยาวเลย อ้าวดับครับ นี่ครับดินดินเราครับ ได้กี่เมตรแล้วนี่ โอ้ได้ถึงสิบห้าไหมนี่วันนี้นี่
สิบห้าเที่ยวนะ
อืม
มันถึง
ถึงไหมนี่ถึงสิบสองสิบสามไหมนี่วันนี้นี่ ว้า ขุดหยุดขุดหยุดเนอะ ทำเองครับ นี่ครับรถนี้ก็เป็นอีกแล้วครับ ฉีกแล้วครับฉีกแล้ว
ครับ
<laughs> บางพุ่นขาดแล้วครับ ไปจอดทำอยู่บ้านก่อนไหม
โอ้จอดเขาก็แซงคิวแล้วเนาะ
โอ้ได้เยอะกว่าอื่นแล้วมั้งมีสิบเอ็ดแล้วมั้งสิบสองแล้วมั้ง
สองแล้ว
โอ้ ใครจะวิ่งทันเนาะ
แรงเนาะ
เอาแค่ไปทำเอบ่
เอาเอาไปอู่อีกนี่เอาไปอู่นี่
<laughs> เอาแค่ไปอู่ครับ เอาไปทำแอร์ใหม่ เพิ่งไปเอามาเมื่อตอน ห้าโมงเช้าครับ เอาไปอีกแล้วครับ โดยป๋านวมครับนี้ control โดยป๋านวมครับ อยู่กับแคทร้อยสามสิบ เพิ่งไปเอามาได้สองสามชั่วโมงเองครับก็กลับไปคืนครับ ดูครับเดินขึ้นแบบไม่ต้องกดเลยครับเดินขึ้นสบาย คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องลำยองนำซิงนะครับ